หากทุกคนคิดว่าพลังของ Miss Goldenweek มาจากผลปีศาจทุกคนต้องฟังตอนนี้ให้จบนะครับ หรือความทรงจำกันนิดหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะลืมสาวน้อยคนนี้ไปแล้ว Miss Goldenweek หรือว่าชื่อจริงของเธอคือมาริแอนเป็นตัวร้ายหลักที่ปรากฏตัวขึ้นในภาค Little Garden และความสามารถของเธอก็เรียกว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับกลุ่มหมวกฟางเป็นอย่างมากครับด้วยพลังอย่าง Color Trap ที่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ของศัตรูให้เป็นไปตามสีที่เธอป้ายมันก็ทำให้ผู้อ่านอย่างเราคิดว่าพลังของเธอน่าจะเป็นผลสีหรือว่าผลศิลปะอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับอาจารย์โอดะแกได้ตอบเรื่องนี้เอาไว้ว่าจริงๆแล้ว Miss Goldenweek เป็นนักสะกดจิตที่เก่งกาจและสีในโลกใบนี้ก็สามารถส่งผลกับจิตใต้สำนึกของมนุษย์เราได้อย่างเช่นทำให้สงบหรือว่าทำให้ตื่นเต้นขึ้นซึ่ง Miss Goldenweek เองเป็นจิตรกรที่สามารถยกระดับผลของปรากฏการณ์นี้ให้มันรุนแรงขึ้นได้เพราะฉะนั้นเธอไม่ได้กินผลปีศาจอะไรเข้าไปหรอกนะหากอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ